สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Paradise แหล่งรวมข้อมูลรีวิวและเรื่องราวใหม่ล่าสุดของรถมอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอย วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมที่กลับมาสร้างกระแสอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นก็คือ Honda Blade รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนต่างพูดถึงว่ามาพร้อมการปรับโฉมทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพที่คุ้มค่ามากขึ้นกว่าเดิม Honda Blade เป็นรถที่อยู่ในกลุ่ม Underbone หรือรถครอบครัวสไตล์สปอร์ตที่หลายคนคุ้นเคยกันดี จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือความเรียบง่ายในการใช้งาน ความประหยัดน้ำมันและการออกแบบที่มีเอกลักษณ์ซึ่งตลอดหลายปีที่ผ่านมา Blade ถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญในตลาดที่ต้องเจอกับ Yamaha และ Suzuki ในกลุ่มรถแนวเดียวกัน แต่สิ่งที่ทำให้ Blade แตกต่างและมีฐานแฟนคลับเหนียวแน่น ก็คือดีไซน์ที่ทันสมัย ควบคู่กับเครื่องยนต์ที่ทนทานและราคาไม่สูงจนเกินไป สำหรับ Honda Blade ปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทาง Honda ได้ออกแบบให้มีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวมากขึ้น ชุดแฟริงด้านหน้ามีไฟหน้าเลดที่ส่องสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ตัวแฟริงด้านข้างถูกปรับให้มีความเพรียวบาง สปอร์ตมากขึ้นเหมาะทั้งสำหรับวัยรุ่นที่ชอบความเท่ และผู้ใหญ่ที่ต้องการความเรียบง่ายแต่ยังคงดูดี เรือนหน้าปัดของ Blade สองพันยี่สิบห้า ก็ถูกปรับใหม่โดยใช้เป็นหน้าจอ Full Digital แอล ซี ดี ที่สามารถแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระดับน้ำมันระยะทางรวมถึงสัญญาณไฟต่างๆ อย่างชัดเจนตอบโจทย์ผู้ขับขี่ในยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดี ด้านขุมพลัง Honda Blade สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยสิบ ซีซี แบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ที่ขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดและทนทาน ให้กำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในเมือง และยังเหมาะกับการขับขี่ในระยะทางไกล ระบบเกียร์แบบ สี่ สปีดใช้งานง่ายตอบสนองไว และมีการปรับจูนใหม่ให้ขับสนุกกว่าเดิม หนึ่งในจุดขายหลักของ Blade ก็คือความประหยัดน้ำมัน ซึ่งในรุ่นใหม่นี้ Honda เคลมว่าสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงสุดถึงประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่ และยังผ่านมาตรฐานไอเสียระดับใหม่ยูโร ห้า ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย ระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสเบรกส่วนด้านหลังเป็นดรัมเบรกเพื่อให้การควบคุมมีความมั่นใจมากขึ้น ในขณะเดียวกันก็ยังคงความเป็นรถครอบครัวที่ดูแลง่าย และซ่อมบำรุงไม่ยุ่งยาก ตัวเฟรมมีความแข็งแรงรับน้ำหนักได้ดีเหมาะทั้งสำหรับการขับขี่คนเดียวหรือซ้อนสอง ในด้านสีสัน Honda Blade สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายสีเช่นแอร์ดมดำน้ำเงินดำและขาวดำ ซึ่งแต่ละโทนสีออกแบบมาให้ดูสปอร์ตและโดดเด่นมากขึ้น ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกสไตล์ที่ตรงกับบุคลิกของตนเองได้อย่างลงตัว แล้วเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดก็คือราคาของ Honda Blade รุ่นใหม่ล่าสุดนี้โดยในประเทศไทย Honda Blade สองพันยี่สิบห้า ถูกวางจำหน่ายที่ราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพัน บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่เข้าถึงง่าย และเมื่อเทียบกับคุณสมบัติที่ได้รับ ทั้งดีไซน์ที่ใหม่ขึ้นเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความประหยัดน้ำมันก็นับว่าคุ้มค่าอย่างมาก ถ้ามองจากภาพรวมแล้ว Honda Blade สองพันยี่สิบห้า คือรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะสำหรับคนที่มองหารถใช้งานในชีวิตประจำวัน ขับขี่ง่ายประหยัดคงทนและยังมีภาพลักษณ์ที่ดูสปอร์ตไม่เชยไม่ตกยุคใครที่เพิ่งเริ่มขับมอเตอร์ไซค์หรืออยากได้รถสำหรับใช้ไปเรียน ไปทำงาน Blade ก็เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดในปีนี้ และที่สำคัญคือบริการหลังการขายของ Honda ที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้ผู้ใช้สบายใจได้ว่าหากต้องการอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงก็สามารถทำได้ง่ายและไม่ยุ่งยาก ซึ่งนี่คืออีกหนึ่งข้อดีที่ทำให้ Blade ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง สรุปแล้ว Honda Blade สองพันยี่สิบห้า คือรถครอบครัวที่ปรับโฉมใหม่ให้ดูสปอร์ตทันสมัย มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้งานจริง ประหยัดน้ำมันดูแลง่ายและราคาที่เหมาะสมกับทุกคนหากคุณกำลังมองหารถใหม่ในปีนี้ นี่อาจเป็นคันที่คุณกำลังตามมาหาอยู่ก็ได้ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Honda Blade สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Paradise ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ คุณอยากให้ผมเขียนเวอร์ชั่นยาว ห้าพัน คำแบบเต็มรายละเอียดเหมือนที่คุณเคยขอเกี่ยวกับรุ่นอื่นๆ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ และอื่นๆ ด้วยไหมครับ